สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่จิตวิทย์ ช่องที่จะพาคุณเดินทางข้ามพรมแดนระหว่างวิทยาศาสตร์และจิต เพื่อค้นหาคำตอบที่วิทยาศาสตร์ยังไปไม่ถึง วันนี้ผมอยากชวนคุณหลับตา หายใจเข้าอย่างช้าๆ และลองปล่อยความวุ่นวายทั้งหมดออกไปจากจิตใจ แล้วจินตนาการตามผมสักครู่ คุณกำลังยืนอยู่กลางจักรวาล รายล้อมด้วยดวงดาวนับล้าน ที่ปลายสายตามีจุดเล็กๆ สีดำสนิท มันไม่ได้เปล่งแสง มันไม่ส่งเสียง แต่มันเรียกบางอย่างจากในใจคุณ นั่นคือหลุมดำ ปรากฏการณ์ลึกลับทางฟิสิกส์ที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์เองยังไม่อาจเข้าใจได้ทั้งหมด และบางทีมันอาจไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ทางวัตถุเท่านั้น แต่มันอาจสะท้อนสิ่งที่อยู่ลึกที่สุดในตัวเรา จิต ในวันนี้ ผมอยากจะพาคุณเดินทางผ่านทฤษฎีวิทยาศาสตร์ เข้าสู่แนวคิดทางจิตวิทยา และลึกไปจนถึงคำถามปลายทางของจิตสำนึก เริ่มจากคำถามง่ายๆ หลุมดำคืออะไร ถ้าตามหลักฟิสิกส์ทั่วไป หลุมดำเกิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่มาก จนความหนาแน่นพุ่งสูงถึงจุดที่แม้แต่แสงก็ไม่สามารถหนีออกมาได้ มันคือพื้นที่ที่กาลเวลาและอวกาศพับตัวเข้าหากัน แรงโน้มถ่วงที่รุนแรงฉีกทุกกฎของฟิสิกส์ที่เราเคยรู้จัก แต่ถ้าเรามองลึกลงไปกว่านั้น ในเชิงเชิงสัญลักษณ์ หลุมดำคือสิ่งที่ดึงดูด ไม่ใช่แค่แสงหรือวัตถุ แต่รวมถึงความสนใจของมนุษย์ด้วย อะไรบางอย่างในหลุมดำดึงดูดความสงสัย ความกลัว ความลึกลับ เหมือนกับจิตใจของเราเอง เราต่างเคยรู้สึกว่า บางช่วงเวลาในชีวิต เหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืด ไม่มีทางออก ไม่มีแม้แต่แสงแห่งความหวัง เหมือนปิดอยู่ในบางอย่างที่ไม่สามารถเข้าใจได้ เรานิยามมันว่า ภาวะเศร้า หรือความว่างเปล่า หรือในบางครั้งคือความรู้สึกไม่เป็นตัวเอง ถ้าเรามองให้ลึก มันช่างคล้ายหลุมดำลึกเกิน นักฟิสิกส์เชื่อว่า ข้อมูลที่เข้าสู่หลุมดำจะสูญหาย แต่ทฤษฎีล่าสุดบอกว่า ไม่มีข้อมูลใดสูญหายไปจริง ๆ มันอาจถูกเข้ารหัสไว้ที่ขอบของหลุมดำ เรียกว่า Event Horizon เหมือนกับความทรงจำในจิตใจ ไม่มีสิ่งใดหายไปในจริง ๆ มันแค่ฝังอยู่ ลึกจนเราไม่รู้ตัว และถ้าเรากลับมาดูจิตของมนุษย์ จิตที่สามารถรับรู้ทุกสิ่ง จิตที่บางครั้งก็เป็นผู้สังเกตการณ์ บางครั้งก็เป็นผู้กระทำ จิตที่บางครั้งก็กลายเป็นกับดักของตัวเอง หากเรานำแนวคิดเรื่องแรงโน้มถ่วงมาเทียบ หลุมดำมีแรงโน้มถ่วงสูง จนทำให้เวลาเคลื่อนตัวช้าลง คุณรู้ไหมว่า จิตของมนุษย์ก็มีลักษณะเช่นนั้น เวลาที่คุณมีความสุข ชั่วโมงหนึ่งอาจผ่านไปเหมือนห้านาที แต่เมื่อคุณกำลังทุกข์ใจ แค่ห้านาทีอาจรู้สึกเหมือนนานเป็นชั่วโมง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นหลักฐานว่า จิตมีอิทธิพลต่อการรับรู้เวลา เหมือนที่แรงโน้มถ่วงมีอิทธิพลต่อกาลเวลาในทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ ถ้าจิตสามารถบิดเบือนเวลาได้ จิตอาจเป็นสนามบางอย่าง และถ้าหลุมดำคือสนามความโน้มถ่วงสูงสุด จิตอาจเป็นหลุมดำของความรับรู้ เรามองไม่เห็นมัน เราไม่อาจเข้าไปสำรวจโดยตรง แต่เรารู้ว่ามันมีอยู่ มันเปลี่ยนการเคลื่อนไหวของสรรพสิ่งรอบข้าง มันดึงดูด สะท้อน และดูดกลืน คำถามคือ จิตกับหลุมดำเป็นแค่คำเปรียบเปรยที่คล้ายกัน หรือมันคือสิ่งเดียวกันในระดับมิติที่ต่างกัน ถ้าเราไม่ยึดติดกับคำว่า ฟิสิกส์ หรือจิตวิทยา แล้วเรามองสิ่งทั้งสองนี้เป็นสภาวะ หลุมดำคือสภาวะของความว่างที่ดูดกลืนทุกสิ่ง จิตก็เป็นสภาวะแห่งความว่างที่รองรับทุกสิ่ง อารมณ์ ความคิด ความจำ ความฝัน ล้วนไหลผ่านเข้าออกจิตไม่ต่างจากสสารที่หลุดเข้าสู่หลุมดำ แล้วบางครั้ง การเฝ้ามองจิต ก็คือการมองเข้าไปในหลุมดำ เราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน แต่มันสะท้อนตัวตนกลับมา เหมือนที่นักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่า หลุมดำอาจเป็นทางผ่านสู่เอกภพอีกฟากหนึ่ง และบางที การมองลึกเข้าไปในจิต อาจทำให้เราข้ามขนแขนของตนเอง ไปสู่ความเข้าใจที่กว้างกว่าตัวบุคคล สู่วิถีของจักรวาล เพราะสิ่งที่ลึกที่สุดในจักรวาลอาจไม่ได้อยู่ไกลจากตัวเราเลย แต่อาจอยู่ในใจเรานี่เอง เมื่อเรานิ่งพอ สงบพอ และเปิดใจมากพอ เราจะเริ่มฟังได้ว่า ภายในใจเรามีบางอย่างที่ไม่เคยพูด แต่กำลังรอให้เราเข้าใจ และหากหลุมดำคือปริศนา บางที จิตก็อาจเป็นคำตอบ ขอบคุณทุกท่านที่เดินทางร่วมกันในตอนนี้ หากคุณชอบแนวคิดที่เชื่อมระหว่างวิทยาศาสตร์และจิต ฝากกดติดตามช่องจิตวิทย์ หวังว่าเรื่องราวนี้จะช่วยสะท้อนบางอย่างในตัวคุณ และหากคุณมีคำถามหรือความสงสัยในใจ ผมอยากชวนคุณอย่ากลัวที่จะมองลึกเข้าไปในความเงียบ เพราะในความเงียบ มีจักรวาลทั้งจักรวาลซ่อนอยู่ แล้วเจอกันในตอนหน้า ที่จะลึกซึ้งและชวนให้คุณตื่นยิ่งกว่าครั้งใด